ถ้าผู้ที่เป็นพ่อขององค์แห่งความเมตตาสูงสุดของโลกยังต้องชดใช้กรรมด้วยการเกิดเป็นสัตว์ แล้วเราล่ะกำลังทำอะไรกับกรรมของตัวเองอยู่ คำถามนี้อาจฟังดูแรง แต่คือคำถามที่ซ่อนอยู่ในตำนานเรื่องพระบิดาเจ้าแม่กวนอิมเกิดเป็นวัว ตำนานที่ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎก แต่กลับฝังอยู่ในใจของผู้ศรัทธาจำนวนมาก ตำนานที่เล่าว่าพระบิดาของเจ้าแม่กวนอิมเคยทำบาปไว้มากในชาติก่อน และเมื่อสิ้นชีวิตจึงต้องไปเกิดเป็นวัว สัตว์ที่ต้องใช้แรงงาน แบกภาระและถูกใช้งานโดยไม่อาจโต้แย้ง คำถามคือทำไมตำนานนี้จึงไม่เล่าว่าท่านไปตกนรก แต่กลับเลือกวัว แล้วเจ้าแม่กวนอิมจึงเลือกแสดงความเมตตาด้วยการไม่กินเนื้อวัวตลอดกาล ถ้าวัวเป็นเพียงสัตว์ เหตุใดการกินมันจึงถูกมองว่าเป็นการเพิ่มกรรม หรือแท้จริงแล้วตำนานนี้ไม่ได้พูดถึงวัว แต่กำลังพูดถึงความรับผิดชอบต่อการกระทำของมนุษย์ กำลังพูดถึงความกตัญญูที่ไม่เลือกภพชาติ และกำลังถามเราว่า ในวันที่เราเห็นใครสักคนกำลังรับกรรม เราจะเลือกซ้ำเติม หรือเลือกหยุดการเบียดเบียน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าที่เอาไว้กลัว แต่เป็นเรื่องเล่าที่เอาไว้เตือน และถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนบูชาเจ้าแม่กวนอิมแล้วไม่กินเนื้อวัว คำตอบทั้งหมดอาจซ่อนอยู่ในตำนานนี้เอง เมื่อฟังเรื่องนี้ คุณอาจจะพบคำตอบของคำถามในใจคุณมาตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับกับมีธรรมอุ่นใจ ที่จะขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่านที่กำลังค้นหาความสุขภายในใจ วันนี้ขอนำเสนอธรรมผ่านเรื่องเล่า เคยสงสัยไหมว่า เหตุใดผู้คนจำนวนมากที่บูชาเจ้าแม่กวนอิม จึงเลือกไม่กินเนื้อวัว ไม่ใช่เพราะข้อบังคับทางศาสนา ไม่ใช่เพราะคำสั่งในคัมภีร์ แต่เป็นเพราะเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดต่อกันมานานหลายชั่วอายุคน เรื่องเล่าที่ไม่ได้ถูกจารึกไว้ในพระไตรปิฎก แต่ฝังอยู่ในความเชื่อของพุทธมหายาน ในวัฒนธรรมจีน และในสื่อบันเทิงที่ผู้คนคุ้นตา เรื่องเล่านั้นกล่าวถึงพระบิดาของเจ้าแม่กวนอิม ในตำนานบางสายเล่าว่า ก่อนที่เจ้าแม่กวนอิมจะบำเพ็ญตนจนเป็นพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระบิดาของพระองค์เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง มนุษย์ที่มีชีวิต มีอำนาจ มีการตัดสินใจ และมีการกระทำ แต่การกระทำเหล่านั้นไม่ได้ตั้งอยู่บนศีลธรรมทั้งหมด ตำนานเล่าว่า พระบิดาได้สร้างบาปไว้มาก ทั้งการเบียดเบียน การใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรม และการกระทำที่ส่งผลให้ผู้อื่นต้องทุกข์ยาก เมื่อสิ้นชีวิตลง กฎแห่งกรรมจึงทำหน้าที่ของมัน โดยไม่เลือกหน้า ไม่เลือกฐานะ และไม่เลือกสายเลือด แม้จะเป็นบิดาของผู้ที่จะกลายเป็นพระโพธิสัตว์ แต่หากทำบาปก็ไม่อาจหลีกหนีผลของกรรมได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่สำคัญ ตำนานที่เล่าว่า พระบิดาของเจ้าแม่กวนอิมไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิสูง ไม่ได้ไปสวรรค์ แต่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และสัตว์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเรื่องเล่านี้คือ วัว วัว สัตว์ที่ต้องใช้แรงงานหนัก สัตว์ที่ถูกไถ ถูกลาก และถูกใช้งานเพื่อเลี้ยงชีวิตผู้อื่น ตำนานไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพื่อดูหมิ่น หรือเพื่อกล่าวโทษ แต่เพื่อย้ำให้เห็นว่ากฎแห่งกรรมทำงานอย่างเท่าเทียม และการชดใช้กรรมอาจไม่ได้มาในรูปแบบที่ใครอยากเลือก จากจุดนี้เอง เรื่องราวของความเมตตา ความสงสาร และความเชื่อในการงดเว้นเนื้อวัว จึงค่อยๆเริ่มต้นขึ้น และทั้งหมดนี้จะนำไปสู่คำถามสำคัญข้อหนึ่ง เหตุใดเจ้าแม่กวนอิม ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา จึงไม่ยอมกินเนื้อวัวตลอดกาล หลังจากตำนานกล่าวถึงการสิ้นชีวิตของพระบิดาเจ้าแม่กวนอิม เรื่องราวไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เพราะตามความเชื่อที่เล่าขานกันมา ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของกรรม แต่เป็นเพียงจุดเปลี่ยนของภพภูมิ ตำนานบางสายเล่าว่า เมื่อพระบิดาสิ้นลม ดวงจิตของท่านไม่ได้ไปสู่ภพภูมิสูง แต่ถูกนำพาไปสู่ภพแห่งการชดใช้ ภพที่ต้องใช้แรงงาน ภพที่ต้องรับภาระ และภพที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงชะตากรรมของตนเองได้ นั่นคือภพของสัตว์เดรัจฉาน และในเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดซ้ำมากที่สุด ดวงจิตของพระบิดาได้ถือกำเนิดใหม่ในร่างของวัว วัว สัตว์ที่ในวัฒนธรรมจีนและพุทธมหายาน ถูกมองว่าเป็นผู้แบกรับภาระของโลกมนุษย์ วัวต้องไถนา ต้องลากของหนัก ต้องทำงานตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง จนตะวันลับฟ้า มันไม่มีสิทธิ์เลือกงาน ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ และไม่มีเสียงบ่น ตำนานจึงใช้ภาพของวัวเป็นสัญลักษณ์ของการชดใช้กรรมอย่างเงียบงัน บางเรื่องเล่าไปไกลกว่านั้น โดยกล่าวว่าพระบิดาไม่ได้เกิดเป็นวัวเพียงชาติเดียว แต่ต้องเวียนว่ายในภพของสัตว์เดรัจฉานหลายชาติ เพื่อชดใช้กรรมที่ตนเคยก่อไว้ นี่ไม่ใช่การลงโทษจากผู้ใด แต่เป็นผลของการกระทำที่ย้อนกลับมาเอง ตำนานจึงสะท้อนแนวคิดสำคัญของพุทธศาสนาว่าไม่มีใครอยู่เหนือกรรม ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใคร หรือจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้บำเพ็ญธรรมสูงส่งเพียงใด การเกิดเป็นวัวในตำนานนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความต่ำต้อยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นภาพแทนของการแบกภาระ การอดทน และการชดใช้ผลของการกระทำอย่างยาวนาน และในขณะที่ดวงจิตของพระบิดากำลังชดใช้กรรมอยู่ในภพของวัวนั่นเอง เรื่องราวของเจ้าแม่กวนอิมก็เริ่มเดินไปสู่อีกบทหนึ่ง บทที่เมตตาจะเข้ามาเชื่อมโยงกับกรรมอย่างแยกไม่ออก ในขณะที่ดวงจิตของพระบิดาต้องชดใช้กรรมอยู่ในภพของสัตว์เดรัจฉาน เส้นทางการบำเพ็ญของเจ้าแม่กวนอิมก็เริ่มก้าวสู่ช่วงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เจ้าแม่กวนอิมมิได้เป็นเพียงผู้บำเพ็ญธรรม แต่เป็นผู้มองเห็นความทุกข์ของสรรพชีวิต โดยไม่แบ่งแยกว่าผู้นั้นจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือดวงจิตที่กำลังรับกรรม กล่าวกันว่าเมื่อพระองค์ทรงหยั่งรู้ด้วยญาณถึงชะตากรรมของพระบิดา หัวใจแห่งความเมตตาก็ไม่อาจนิ่งเฉย แม้จะเข้าใจว่ากรรมเป็นสิ่งที่แต่ละดวงจิตต้องรับผิดชอบ แต่เจ้าแม่กวนอิมก็ไม่เลือกจะซ้ำเติมด้วยการเพิ่มการเบียดเบียนเข้าไปอีก ตำนานหลายสายเล่าตรงกันว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าแม่กวนอิมไม่ยอมเสวยหรือแตะต้องเนื้อวัวอีกเลย ไม่ใช่เพราะทรงรังเกียจ ไม่ใช่เพราะทรงดูหมิ่น แต่เพราะในสายพระเนตรของพระองค์ วัวไม่ใช่เพียงสัตว์ใช้งาน หากคือดวงจิตของพระบิดาที่กำลังรับกรรมอยู่ในวัฏสงสาร การกินเนื้อวัวจึงถูกมองว่าไม่ต่างจากการกินเนื้อของผู้มีพระคุณ ผู้ให้กำเนิด และผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพ่อ ตำนานช่วงนี้สะท้อนภาพของพระโพธิสัตว์ที่ไม่ได้ปฏิเสธกฎแห่งกรรม แต่เลือกจะตอบสนองต่อกรรมด้วยความเมตตาอย่างถึงที่สุด เจ้าแม่กวนอิมไม่อธิษฐานให้กรรมของพระบิดาหายไปทันที ไม่ขอให้กฎแห่งธรรมชาติถูกลบล้าง แต่ทรงเลือกสิ่งที่ทำได้ นั่นคือการไม่เพิ่มการเบียดเบียน และการแสดงความกตัญญูในแบบของผู้บำเพ็ญ จากจุดนี้เอง ตำนานเริ่มเปลี่ยนจากเรื่องของกรรมไปสู่เรื่องของแบบอย่าง แบบอย่างของความเมตตาที่ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ แต่รวมถึงการไม่ซ้ำเติมผู้ที่กำลังรับผลของการกระทำในอดีต และเรื่องเล่านี้เองได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่แพร่หลายต่อมา ความเชื่อที่ว่าผู้ที่ศรัทธาและบูชาเจ้าแม่กวนอิม ควรละเว้นการกินเนื้อวัว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความเคารพ และการระลึกถึงเมตตาในทุกคำที่นำเข้าปาก เมื่อเรื่องเล่าถึงการตัดสินใจของเจ้าแม่กวนอิมที่ไม่ยอมกินเนื้อวัว ด้วยเหตุแห่งความเมตตาและความกตัญญู ตำนานนี้ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ในระดับของพระโพธิสัตว์ แต่ค่อยๆแผ่ขยายไปสู่ผู้คนที่ศรัทธาและบูชาพระองค์ ผู้ศรัทธาในยุคแรกไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นข้อบังคับ แต่เป็นแบบอย่าง แบบอย่างของการดำเนินชีวิตที่พยายามลดการเบียดเบียน และไม่ซ้ำเติมกรรมของผู้อื่น จึงเกิดความเชื่อขึ้นมาว่า ผู้ที่บูชาเจ้าแม่กวนอิม ควรละเว้นการกินเนื้อวัว ไม่ใช่เพราะกลัวโทษ ไม่ใช่ต้องการรางวัล แต่เพราะไม่อยากมีกรรมร่วมกับการเบียดเบียนดวงจิต ที่เปรียบเสมือนพระบิดาของพระโพธิสัตว์ ความเชื่อนี้ถูกถ่ายทอดต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ผ่านคำบอกเล่า ผ่านพิธีกรรม และผ่านการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในหลายชุมชน การงดกินเนื้อวัว กลายเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาเจ้าแม่กวนอิม เป็นการแสดงออกถึงความเคารพมากกว่าการเคร่งครัดทางศาสนา บางคนเลือกงดตลอดชีวิต บางคนงดเฉพาะวันสำคัญ และบางคนเลือกงดเฉพาะช่วงที่ตั้งจิตอธิษฐาน ตำนานไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกหรือผิด เพราะหัวใจของเรื่องนี้ไม่ใช่การนับจำนวนมื้ออาหาร แต่คือเจตนาและความระลึกถึงเมตตาในทุกการกระทำ เมื่อความเชื่อนี้เดินทางข้ามกาลเวลาจากสังคมจีนสู่ดินแดนอื่น ๆ รวมถึงประเทศไทย แนวปฏิบัติเรื่องการไม่กินเนื้อวัวก็เริ่มถูกพูดถึงในวงกว้าง โดยเฉพาะในกลุ่มที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม ทั้งในศาลเจ้า ในบ้านเรือน และในชุมชนชาวจีนโพ้นทะเล จากเรื่องเล่าในตำนาน จึงค่อยๆ กลายเป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่หยั่งรากอยู่ในชีวิตจริงของผู้คน และนี่เองคือจุดที่เรื่องราวนี้เริ่มก้าวออกจากโลกของตำนาน เข้าสู่โลกของสังคม ที่สื่อมวลชนจะเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อไป เมื่อความเชื่อเรื่องการไม่กินเนื้อวัวเพื่อบูชาเจ้าแม่กวนอิม ฝังรากอยู่ในชุมชนผู้ศรัทธา บทบาทของสื่อก็เริ่มเข้ามาขยายเรื่องเล่านี้ให้กว้างไกลออกไปยิ่งกว่าเดิม ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ละครโทรทัศน์และซีรีส์จีนที่เล่าเรื่องราวของเจ้าแม่กวนอิม ได้นำตำนานพระบิดาเกิดเป็นวัว มาถ่ายทอดในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ภาพของพระบิดาที่ต้องชดใช้กรรมในร่างสัตว์เดรัจฉาน ถูกนำเสนอควบคู่กับภาพของเจ้าแม่กวนอิม ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและความกตัญญู การเล่าเรื่องในลักษณะนี้ทำให้ผู้ชมจำนวนมากเข้าถึงตำนานได้โดยไม่ต้องอ่านคัมภีร์ หรือศึกษาหลักธรรมที่ซับซ้อน เมื่อละครเหล่านี้ถูกนำมาออกอากาศในประเทศไทย ผ่านโทรทัศน์ และต่อมาผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เรื่องราวดังกล่าวจึงแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้ชมจำนวนมากเริ่มตั้งคำถาม เริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม และเริ่มนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริง ในยุคของโซเชียลมีเดีย เรื่องราวนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่หน้าจอโทรทัศน์ คลิป YouTube บทความใน Facebook และกระทู้ในแพลตฟอร์มอย่าง X ได้นำตำนานนี้มาเล่าซ้ำ ตีความใหม่ และถกเถียงกันในมุมที่หลากหลาย บางคนย้ำว่าควรเชื่อ บางคนตั้งข้อสงสัย และบางคนมองว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศีลธรรม แต่ไม่ว่าจะมองในมุมใด สื่อได้ทำหน้าที่ของมันอย่างชัดเจน นั่นคือการทำให้ตำนานที่เคยอยู่ในวงจำกัด กลายเป็นเรื่องที่ผู้คนจำนวนมาก ได้ยิน ได้พูดถึง และนำมาพิจารณาด้วยตนเอง และเมื่อเรื่องราวหนึ่งถูกเผยแพร่ซ้ำผ่านหลายสื่อ หลายยุคสมัย มันก็ไม่ได้เป็นเพียงตำนานอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมในสังคมผู้ศรัทธา ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังนำเรื่องราวไปสู่บทสรุปสำคัญ บทสรุปที่ถามกลับมาหาเราในฐานะผู้ฟังว่า แท้จริงแล้วตำนานนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ เมื่อเรื่องเล่าทั้งหมด ค่อยๆ ถูกคลี่ออกทีละชั้น ตั้งแต่บาปกรรมของพระบิดา การเกิดใหม่เป็นวัว ความเมตตาของเจ้าแม่กวนอิม ไปจนถึงการปฏิบัติของผู้ศรัทธา ตำนานเรื่องนี้จึงไม่ได้จบลงด้วยคำตอบแบบตายตัว เพราะแท้จริงแล้ว เรื่องทำไมพระบิดาเจ้าแม่กวนอิมถึงเป็นวัว ไม่ใช่เรื่องที่ถูกเล่าเพื่อให้ทุกคนเชื่อตรงกัน แต่เป็นเรื่องที่ถูกเล่าเพื่อให้ผู้ฟังได้คิด และได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเอง ตำนานนี้ไม่ได้บอกว่าการเกิดเป็นวัวคือโทษที่เลวร้ายที่สุด แต่บอกว่า กรรมที่เราสร้างย่อมมีผล ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ในขณะเดียวกัน ตำนานก็ไม่ได้สอนให้เราตัดสินผู้ที่กำลังรับกรรม เพราะแบบอย่างที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ ไม่ใช่พระบิดา แต่คือเจ้าแม่กวนอิม ผู้ซึ่งไม่ปฏิเสธกฎแห่งกรรม แต่เลือกตอบสนองต่อกรรมด้วยความเมตตา การไม่กินเนื้อวัวในความเชื่อของผู้บูชา จึงไม่ใช่การกลัวบาป ไม่ใช่การทำตามกันโดยไร้เหตุผล แต่เป็นการระลึกถึงความกตัญญูและการไม่ซ้ำเติมความทุกข์ของผู้อื่น สำหรับบางคน การงดเว้นเนื้อวัวอาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่สำหรับบางคน มันคือการเตือนใจในทุกมื้ออาหาร ว่าในโลกนี้มีชีวิตจำนวนมากที่กำลังแบกรับผลของการกระทำทั้งของตนเองและของผู้อื่น ตำนานนี้จึงยังคงถูกเล่าซ้ำ ผ่านละคร ผ่านสื่อออนไลน์ และผ่านบทสนทนาในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพราะมันพิสูจน์ได้ทั้งหมด แต่เพราะมันยังตั้งคำถามกับหัวใจของผู้ฟังได้เสมอ คำถามที่ว่า ในวันที่เรามีทางเลือก เราจะเลือกเมตตา หรือเลือกเพิกเฉย และในวันที่เราอาจไม่เปลี่ยนกฎแห่งกรรมได้แล้ว เราจะเลือกไม่ซ้ำเติมความทุกข์ได้หรือไม่ นี่เองคือเหตุผลที่ตำนานเรื่องนี้ยังไม่เคยหายไปจากโลก และอาจจะยังถูกเล่าต่อไป ตราบใดที่มนุษย์ยังต้องการเรื่องราวที่เตือนใจให้เห็นคุณค่าของความเมตตา เมื่อเรื่องเล่าทั้งหมดเดินทางมาถึงตรงนี้ เราอาจไม่จำเป็นต้องตัดสินว่าตำนานเรื่องนี้จริงหรือไม่จริง เพราะแก่นแท้ของเรื่องไม่เคยอยู่ที่การพิสูจน์ แต่อยู่ที่สิ่งที่มันทิ้งไว้ในใจของผู้ฟัง ตำนานที่เล่าว่า พระบิดาของเจ้าแม่กวนอิมต้องชดใช้กรรมด้วยการเกิดเป็นวัว ไม่ได้ถูกเล่าเพื่อทำให้ใครกลัวบาป แต่ถูกเล่าเพื่อเตือนให้เราระลึกว่า ไม่มีใครอยู่เหนือกรรม และในขณะเดียวกัน ก็ไม่มีใครที่ไม่คู่ควรกับความเมตตา เจ้าแม่กวนอิมไม่ได้ปฏิเสธกฎแห่งกรรม แต่เลือกจะไม่ซ้ำเติมความทุกข์ของดวงจิตที่กำลังรับผลของการกระทำ และความเมตตานั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะปาฏิหาริย์ แต่ยิ่งใหญ่เพราะมันเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด แม้แต่ในมื้ออาหารหนึ่งมื้อ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณหยุดคิดก่อนตัดสินใคร ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณระลึกถึงความกตัญญู และถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณอยากลดการเบียดเบียนไม่ว่ากับใครก็ตาม นั่นอาจเป็นคำตอบแล้วว่า เหตุใดตำนานนี้จึงยังถูกเล่า ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปเพียงใด ขอให้ความเมตตาที่เจ้าแม่กวนอิมเป็นแบบอย่างค่อยๆเติบโตในใจของคุณ ขอให้ทุกการตัดสินใจในชีวิต เต็มไปด้วยสติ ความกรุณา และความเข้าใจในกรรมของกันและกัน หากคุณชอบเรื่องเล่าลักษณะนี้ เรื่องเล่าที่ไม่ได้บังคับให้เชื่อ แต่ชวนให้คิดและชวนให้ใจอ่อนโยนขึ้น อย่าลืมกดติดตามมีธรรมอุ่นใจช่องนี้ไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราว ตำนาน ศรัทธา และข้อคิดจากเรื่องเล่าทั่วโลก ขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจ และเดินไปข้างหน้าด้วยเมตตาที่ไม่ทำร้ายใคร